ใช่ ใช่ อ่านะคะเป็นนิมิตหมายเดียว อ่า ค่ะ ท่านผู้อำนวยการและก็ท่านนายกนะคะมอบเป็นทุนการศึกษาให้น้องให้น้องต้นข้าวนะคะพร้อมๆกันค่ะ เอามาแล้วนะคะนัด อานนท์ค่ะฝนไม่ตกนะคะฝนไม่ตกประทัดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกค่ะ ถวายกงเฉยกงเตี้ยมกงฟุ้งนะลุงเงียบเจ้าของสถานที่และหลวงพ่อบ่ายนะคะ เดี๋ยววันอังคารเจอกันอีกหนึ่งหมื่นนัดค่ะ และต่อไปนี้นะคะต้องขอบคุณท่านนายกที่มอบสิ่งดีๆให้กับคณะทุกท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขอบคุณวงดนตรีนะทั้งทุกฝ่ายนะคะทุกฝ่ายที่เป็นเจ้าภาพในงานวันนี้ ขอบคุณท่านผอ.สมนึกพงศกุลนะคะท่านอดีตผอ.ของโรงเรียนวัดดอนแสลบท่านได้ริเริ่มโครงการหนึ่งร้อยสี่ปีของโรงเรียนวัดดอนแสลบ